อยู่ที่สวนนะครับ หน้าประตู เข้าสวน นะครับจะทดสอบเรียก แม่แก้วฟ้าและลูกๆนะครับ ตอนนี้อยู่นู้น นะครับ ปลายสวน ชายสวนตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะขับรถเข้าไปในสวนก่อนแล้วจะเรียกเขานะครับ ควายแสนรู้ครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้มาถึงกลางสวนแล้วครับ บริเวณนี้ไม่เห็นเขาละเขาอยู่ ปลายสวนฝั่งนู้นนะครับ แก้วเอ้ย แก้ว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  มาพาลูกมาเร็ว แก้วเอ้ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโหมด time lapse นะครับเพราะว่าจะยาวหน่อยเพราะว่าเขาอยู่ไกลฝนตกอาจจะไม่ได้ยิน
เรียกแล้วเรียกอีกก็ไม่มีเสียงตอบรับนะครับมีเสียงฝนด้วยนะครับเขาก็เลย เหมือนจะไม่ได้ยินหรือไม่อยากสนใจ นะครับก็เลยต้องเดินไปตามนะครับตามเดินไปเรียกไปนะครับก็เฉยนะครับมองเห็นแล้วนะครับอยู่ลิบๆชายสวนแต่ก็เหมือนไม่ได้ยินเรานะครับเดินไปตามเรื่อยๆพอเห็นแล้วก็มีการตอบโต้ กับเรานะครับ พอรู้ว่า ตัดหญ้ามาให้แล้วก็วิ่งจั่นเลยนะครับ ตอนแรกเขาไม่ได้ยินนะครับพอเสียงฝน ทีนี้พอตามแม่แล้วก็เหลือลูกนะครับต้องมาตามลูกอีกนะครับพอปกติเขาจะไปด้วยกันนะครับแต่ทีนี้เขาไม่ได้ยินก็เลยต้องไป ตาม
ไปเลยพาน้องไปเลย เออหน่ะมันนะ ไปไป ไปแลนพาน้องไป โอ้บักอันนั้น เออไม่ได้ฟังเอียงเด้อเลยนะ ไปเร็วๆ ไปไปแลนเลย ไปแล้วครับ ดูดูไอ้เจ้านั้น ต้นคูณอยู่ตรง <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนไปหมดแล้วไปมึง ไปไหม แล่นไหม ว้ายเนาะ ฝนตกในสวนครับมันก็เลย เรียกไม่ค่อยได้ยิน ธรรมดาแล้วเรียกก็วิ่งปุ๊บ กะจะโชว์ ควายแสนรู้ หน้าแหก โอเคครับ มาถึงก็ได้กินอาหารอร่อยอร่อยกันเลย ยามเอื้อนแล้วบ่สนใจ อืม เราจะโชว์ซะบ้านซะหน่อย ฮึ ขี่ดื้อขี่มึนไงนี่ ต้นคูณ <laughs> เหลือบ กัด เลือดเลย อันนี้ให้กินลูซี่นะครับ สลับปรับเปลี่ยนหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ